สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์วันที่ 9 มิถุนายน 2024 เป็นวันอาทิตย์ที่ 10 เทศกาลธรรมดาครับวันนี้นำเอา บทอ่านจากจดหมายถึงชาวโรมโดยนักบุญอิกยาซิโอ แห่งอันทิโอกพระสังฆราชและมรณสักขี นะครับก็จะมาพูดกันในหัวข้อบอกข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านทำความพอใจแก่พระเป็นเจ้ามิใช่แก่มนุษย์ จากอิยาซิโอหรือที่เรียกกันว่าเทโอฟิลุสซึ่งถึงพระศาสนจักรที่เปี่ยมด้วยความเมตตากรุณาของพระบิดาผู้สูงสุดและขอพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ถึงพระศาสนจักรอันเป็นที่รักและเจิดจ้าไปด้วยความรักต่อพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเรา โดยนอบน้อมทุกอย่างตามน้ำพระทัยของพระองค์ถึงพระศาสนจักรที่ปกครองในแผ่นดินของชาวโรมพระศาสนจักรที่คู่ควรกับพระเป็นเจ้าเกียรติและการสรรเสริญควรถูกเรียกว่าศักดิ์สิทธิ์ควรได้รับสนองตอบในการภาวนาบริสุทธิ์และเลิศในความรักท่ามกลางกลุ่มคริสตชน ถือกฎบทบัญญัติของพระคริสต์เจ้าและยึดพระนามของพระบิดาข้าพเจ้าอวยพรพระศาสนจักรนี้ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรแห่งพระบิดา ขอให้ผู้ที่สมัครสมานสามัคคีกันทางกายและใจถือตามบัญญัติทุกข้อที่เปี่ยมด้วยพันสถานของพระเป็นเจ้าปราศจากตำหนิด่างพร้อย ได้มีความยินดีอย่างสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าของเรา โดยคำอธิษฐานภาวนาของข้าพเจ้าข้าพเจ้าได้รับพระกรุณาให้ได้มาพบพวกท่าน พี่น้องผู้ศักดิ์สิทธิ์ ดังที่ข้าพเจ้าวอนขอ มิหยุดหย่อนบัดนี้ข้าพเจ้าหวังที่จะสวมกอดพวกท่านเยี่ยงนักโทษในพระเยซูคริสต์เจ้าถ้าน้ำพระทัยของพระบิดาเจ้าทรงกำหนดไว้ว่าข้าพเจ้าสมควรจะบรรลุถึงปลายทางเพราะว่าการเริ่มต้นก็ได้ดำเนินไปด้วยดีแล้วเพียงแต่ว่าข้าพเจ้าจะได้รับพระคุณที่จะบรรลุถึงรางวัลของข้าพเจ้าโดยปราศจากอุปสรรคด้วยข้าพเจ้าเกรงว่าความรักของพวกท่านอาจเกิดผลร้ายแก่ข้าพเจ้าเป็นการง่ายสำหรับพวกท่านที่จะทำตามที่พวกท่านประสงค์ แต่เป็นการยากสำหรับข้าพเจ้าที่จะรับการเป็นมรณสักขีจากพระเป็นเจ้าหากพวกท่านไม่อนุโลมให้ ข้าพเจ้าปรารถนาให้พวกท่านทำให้พระเป็นเจ้าพอพระทัยไม่ใช่ทำให้มนุษย์พอใจความจริงพวกท่านก็ทำอยู่แล้วข้าพเจ้าจะไม่มีโอกาสบรรลุถึงพระเป็นเจ้าได้เช่นนี้อีกต่อไปพวกท่านก็เช่นกันจะไม่มีงานชิ้นใดดีเลิศกว่านี้ให้พวกท่านเงียบไว้เพื่อชื่อเสียงของท่าน ถ้าพวกท่านเงียบในเรื่องข้าพเจ้าข้าพเจ้าก็จะกลับเป็น พระวาจาของพระเป็นเจ้าถ้าพวกท่านรักข้าพเจ้าตามฝ่ายเนื้อหนังข้าพเจ้าก็กลับเป็นเสียงที่ไม่มีความหมาย ขออย่าให้ข้าพเจ้าเป็นอะไรอื่นนอกจากเครื่องบูชาแด่พระเป็นเจ้า ขณะเมื่อพระท่านพร้อมอยู่แล้วเพื่อข้าพเจ้าดังนั้น พวกท่านก็สามารถจัดคณะนักขับร้องเพื่อขับร้องสรรเสริญพระบิดาในพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยความรัก เพราะพระมหากรุณาที่ทรงเรียกพระสังฆราชแห่งซีเรีย จากที่ที่ดวงอาทิตย์ขึ้นไปยังที่ที่ดวงอาทิตย์ตกเป็นสิ่งวิเศษสำหรับข้าพเจ้าจะตกพร้อมกับดวงอาทิตย์และจากโลกไปหาพระเป็นเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้กลับคืนชีพในพระองค์ครับพี่น้อง ก็นักบุญเปาโลนะครับบทอ่านที่จดหมายถึงชาวโรมโดยท่านนักบุญอิกยาซิโอเนี่ยนะครับอาจารย์โอ๊กก็ได้เขียนนะครับท่านเป็นสังฆราชแล้วก็เป็นมรณสักขีด้วยท่านเขียนถึงชาวโรมหมายถึงชาวโรมที่เป็นศิษย์ของท่านนะเป็นคริสตชนนะอยู่ในอาณาจักรโรมก็เป็นคริสตชนแล้วก็เขียนจดหมายบอกให้พวกเขานั้นจะได้พยายามดำเนินชีวิตอย่างดีในฐานะที่เป็นศิษย์ของพระเยซูในฐานะที่ได้รับเลือกและก็มาเป็นศิษย์ของพระองค์นั้น แล้วก็ท่านก็บอกว่าขออย่าให้การที่ท่านจะต้องท่านดูเหมือนว่าท่านจะรู้สึกว่าท่านจะต้องจากโลกนี้ไปแล้วล่ะก็หมายว่าท่านจะต้องตายแล้วพูดอย่างนั้นนะครับก็นักบุญอิกยาซิโอก็เป็นผู้ที่มีความเชื่อเป็นผู้ที่อบรมสั่งสอนเป็นนายชุมพบาลที่เข้มแข็งและยืนหยัดยืนยันถึงองค์พระเยซูเจ้าแล้วในที่สุดแล้วนะครับท่านก็เป็นมรณสักขีนะอิกยาซิโอก็เป็น มรณสักขี เป็นสังฆราชเป็นนายชุมพบาลท่านได้เตือนบรรดาคริสตชนในสมัยของท่านที่ท่านเขียนไปหานั้น จดหมายถึงชาวโรมที่ท่านเขียนไปนั้นก็บอกให้ ท่านไอ้ชาวโรมทั้งหลายหรือว่าคริสตชนทั้งหลายนั้นเข้มแข็งมั่นคงและเจริญชีวิต ด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจในพระเป็นเจ้าให้พอใจพระเป็นเจ้าไม่ใช่ทำทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เพราะมนุษย์นะครับและแม้ตัวท่านเองถึงแม้เป็นอาจารย์ที่ได้รับความเคารพนับถือก็ให้มองข้ามแล้วก็ให้คิดถึงพระเป็นเจ้าอย่ายึดติดอยู่กับ ตัวท่านนะครับแต่ท่านจะต้องตายต้องจากไปก็เป็นพระประสงค์ของพระเป็นเจ้าและเป็นสิ่งที่จะประกาศถึงความรักของพระองค์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในแต่ละวันก็ขอให้เราได้ทำชีวิตของเราเช่นเดียวกันนะเข้มแข็งมั่นคง และก็เจริญชีวิตเป็นประจักษ์พยานถึงความรักของพระองค์ทั้งต่อพระเจ้าและต่อเพื่อนพี่น้อง เสมอนะขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเถิด